ดีใจจังเลยนะคะที่พี่ฝนพี่เอกก็โทรมาตามพวกเราให้มางานปาร์ตี้ที่นี่นะคะ
โอ้โห จัดซะหรูเลยนะคะเนี่ย
อ๋อเว้นแดแล้วก็พี่สาวคนสวยมากันแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับ พวกเราจัดงานปาร์ตี้ไว้รอแล้วนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะจัดงานปาร์ตี้ไว้เรียบร้อยเลยเชิญด้านในได้เลยนะคะ
พวกเธอนี่ taste ดีจังเลยนะ ขอวางกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะ
สุดยอดไปเลยนะจ๊ะเนี่ยงานปาร์ตี้ที่ริมชายหาดแบบนี้ฉันไม่เคยมามาก่อนเลยล่ะค่ะ
อากาศก็ดีนะจ๊ะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะอากาศดีมากเลยงั้นมานั่งกินข้าวแล้วก็กินขนมคุยกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
ชโยชโย วันนี้เราได้รวมตัวจัดงานปาร์ตี้ทั้งที น่าจะต้องจัดงานปาร์ตี้ให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยนะทุกคน
จะต้องมีอาหารเยอะๆด้วย น้ำมะพร้าวที่นี่อร่อยมากเลยล่ะค่ะ
ใช่ค่ะพี่สาวคนสวย น้ำมะพร้าวอร่อยอร่อยหอมหวานสดชื่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอร์จนายจะขึ้นไปบนนั้นได้ยังไง เดี๋ยวก่อน แย่แล้ว
ทำไมมีจอร์จสองคน
มีจอร์จสองคนได้ยังไงมาจากไหนกันน่ะ
ทำไมมีจอร์จสองคนได้ไงอะพี่ฝน
พี่ฝนครับไม่ต้องตกใจครับนี่เพื่อนจอร์จเองครับหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง มีเพื่อนกันก็มาเล่นกันให้สนุกเลยนะ ว่าแต่ว่าเหมือนกันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เหมือนกันมากๆเลยงั้นเอาอย่างนี้นะเชิญทุกคนด้านในเรามาจัดงานปาร์ตี้กันดีกว่านะจ๊ะ
ฉันอยากได้ปลาทูทอดตรงนั้นนะหยิบให้หน่อยนี่
ปลาทูทอดอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้ว
ได้เลยได้เลยนี่ฉันย่างปลาแซลมอนให้ด้วยนะ
บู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 
โบ นั่นนายเตรียมอะไรมาอย่างนั้นเหรอ
นี่คืออะไรอ่ะพี่ฝน
ต้องลองเปิดดู
อ๋อ
ว้าวนี่คือที่เต้นนี่นะ
เป็นแผ่นวางสำหรับรองเต้นน่ะ
ใช่งั้นพวกเราอย่ารอช้าเรามาเต้นด้วยกันดีกว่า
เดี๋ยวพี่เอกจะตัดลูกโป่งด้วยนะ
ตัดลูกโป่งอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงลูกโป่งมาแขวนๆจะได้เป็นงานปาร์ตี้
พี่ฝนครับงั้นเดี๋ยวจอร์จช่วยพี่เอกตัดลูกโป่งก็แล้วกันนะครับ
นี่ลูกโป่งพอเราเป่าเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มัดแล้วก็ตัดเชือกออก
เขาก็จะลอยขึ้นไปแบบนี้สวยจังเลย
นี่เป็นไงดูฉันเต้นสิเห็นเปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วงั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะคะจะเต้นด้วยละค่ะ
สองคนนี้เต้นเก่งมากเลยพี่ฝนก็ด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> สนุกจังเลยจัดงานปาร์ตี้ที่ริมทะเลแบบนี้สนุกจังแล้วก็ชอบมากๆเลยด้วย
บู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 
น่ารักจังพวกเรา
อ๋อโบจะกินน้ำผลไม้งั้นเหรอ
บัวนายจะกินน้ำผลไม้เหรอได้เลยได้เลย
บูบูบูอ้าวไปเต้น
โบนี่น่ารักจังเลยนะคะ
ไปเต้นกับเขาซะแล้วโบ
มาเร็วเข้าเรามาเต้นด้วยกันต
อ้าวพี่ฝนใจูเย็นๆน้ำกระเด็นหมดแล้วเนี่ย
ม ดีจังเลยนะมีสาวว่ายน้ำแบบนี้ชอบชอบ
หลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวเพจขอกระโดดน้ำมั่งอยากกระโดดน้ำมาต้องนานแล้ว
กระโดดลงมาเลย
ยาฮ
ตููม
น้ำเย็นมากเลยนะเนี่ย
ดีชะมัดดีชะมัดถ้าทุกคนหิวแล้วล่ะก็อย่าลืมกินอาหารด้วยนะมีอาหารเยอะแยะมากมายเลย
เดี๋ยวขอว่ายน้ำเล่นก่อนแป๊บหนึ่งนะ หลบหน่อยหลบหน่อยคนสวยมาแวว
นั้นเธอเวนเดย์กระโดดลงน้ำไปแล้วค่ะ
โอ้โหเวนเดย์กระโดดได้ไกลที่สุดเลยเนี่ย
สุดยอดสุดยอดเลยพี่สาวคนสวยจะกระโดดน้ำด้วยหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวผมหลบให้นะครับ
ไม่ดีกว่าค่ะฉันชอบเดินทางม้าลายมากกว่า
อ้าวข้ามทางม้าลายกับกระโดดน้ำมันคนละแบบไม่ลองกระโดดดูหน่อยแล้วครับ
<laughs> ไม่กระโดดดีกว่าค่ะเดินข้ามทางม้าลายสนุกกว่า
นี่พวกเราเล่นกันมานานมากแล้วนะพี่ฝนนะ
อร่อยจังเราด้วยไก่ย่างหมูย่างปลาแซลมอนย่างนี่อร่อยใช่ไหม ชื่นใจ
ใช่แล้วกินจน อิ่มไปหมดแล้วอิ่มอืดอื้อตื้อเลย
ฮะอิ่มอืดอืดตื้อหมายความว่าไง
อิ่มจนไม่มีที่จะเก็บแล้วตอนนี้
อ๋อฉันเริ่มรู้สึกง่วงนอนแล้วล่ะค่ะนี่ดึกขนาดไหนแล้วคะเนี่ย
นี่พวกเราเล่นกันอยู่เนี่ยนานเกินไปแล้วพวกนั้นหลับไปแล้วอ่ะ
ฉันคิดว่าไปแล้วน่าจะออกไปเล่นกันข้างนอกบ้างนะครับอยู่กันที่นี่จอดเบื่อแล้วครับ
โบโบ ก็เป็นความคิดที่ดีนะจอร์จโบโบ
งั้นจอดปุ๊กปิ๊กแล้วก็เพื่อนจอดได้ออกไปเล่นข้างนอกกันดีไหมล่ะครับ
แต่ว่าถ้าไปเราต้องโดนดุแน่เลยนะโบ
จะโดนดูได้ยังไงกันล่ะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนพี่เอกแล้วก็เพื่อนๆของเขานอนหลับกันไปหมดแล้วครับ
เรื่องนั้นก็จริงนี่นะว่าแต่ว่าทะเลตรงนี้น้ำตื้นไม่ต้องกลัวใช่ปะ
ใช่แล้วล่ะครับไม่ต้องกลัวนะท้องทะเลเนี่ยเป็นของพวกเราแล้วล่ะครับตอนนี้
โบโบน้ำเค็มชะมัดเลยโบ
ขึ้นมาข้างบนก่อนเร็วครับโบเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันบนที่นอนพลาสติกห่วงยาง
แล้วเราจะล่องเรือกันไปไหนดีล่ะ
ฉันคิดว่าเราน่าจะออกไปข้างนอกชายหาดไปทะเลที่กว้างขวางกว่านี้นะครับ
ตอนนี้ไม่มีลมน่าจะไม่เป็นไรหรอกลมพัดช้าๆแบบเนี้ยนะ
ใช่แล้วล่ะครับดูดิสิเรากำลังเป็นโจรสลัดแล้วล่ะครับ
โบมืดนะโบกลัว
โบไม่ต้องกลัวนะครับตอนนี้พวกเราอยู่กันหลายคน
ไม่ต้องกลัวนะโบนะนี่ไงตรงนี้ทะเลกว้างกว่าเดิมอีกเห็นเปล่า
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวก่อน มีลมพัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
โบโบแย่แล้ว
แย่แล้วครับแย่แล้วแย่แล้วลมพัดออกไปนอกทะเลแล้วครับ
โบโบโบเราจะทำยังไงกันดี
ทำยังไงกันดีล่ะครับเป็นความผิดของจอร์จเองไม่น่าพาผู้คนออกมาตรงนี้เลยนะครับ
ฉันมีความคิดดีๆแล้วแหละ
มีความคิดอะไรเหรอครับ
ช่วยด้วย เช้าวันถัดมา
คลอกฟี ขอบ
หาวแบบคนสวยเดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ขอพี่
อ๋อเมื่อคืนเราปาร์ตี้กันไม่ได้เก็บของซะด้วยว่าแต่ว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
นอนหลับจ้า
นี่ตื่นได้แล้วนะนี่เช้าแล้วนะ
เช้าแล้วเหรอเมื่อคืนเนี่ยปาร์ตี้กันสนุกมากเลยนอนดึกมากเลยแบบนี้
ยังนอนไม่พอเลยดูดิตาปรือเลยเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้นะนี่เช้าแล้วเอ้าเว้นแดเธอจะกลับแล้วเหรอ
ใช่แล้ววันนี้ฉันจะต้องกลับนะเพราะว่าคุณแม่มาที่บ้านด้วยแหละ
ใช่แล้วละจ้าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันกลับไปเป็นเพื่อนเวนเดย์ก็แล้วกันขอบใจพวกเธอมากเลยนะที่ชวนกันมาที่นี่นะคะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวจะพาพี่สาวคนสวยไปส่งที่ทางม้าลายด้วย
เอาขอบใจมากเลยฉันกำลังจะบอกอยู่พอดีฉันจะรีบกลับไปเดินข้ามถนน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน
มาแล้วมาแล้วตอนนี้เราจะต้องเก็บข้าวเก็บของก่อนนะ
เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนนะพี่ฝนนะ
ใช่ใช่ใช่นี่เก็บจานชามแล้วก็ขยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวต้องเก็บให้เรียบร้อย
ทำไมมันเงียบๆชอบกลนะวันนี้
ฮะ จริงด้วยแฮะทำไมมันเงียบๆจังเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง
เงียบเหมือนไม่เคยเงียบมาก่อน
แล้วทำไมมันถึงได้เงียบแบบนี้น่ะ
นั่นน่ะดิเริ่มสงสัยแล้วทำไมมันเงียบจังเลยอ่ะ
จอร์จปุ๊กปิ๊กโบมากินข้าวเช้าแล้วเข้า
โบมาช่วยเก็บของหน่อยสิ
ฮะอะไร เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ นั่นจอร์จนี่นะ
ไม่ใช่นะครับผมเป็นเพื่อนของจอร์จนะครับ
เป็นเพื่อนของจอร์จอ่ะแล้วจอร์จไปไหนอ่ะ
คือเมื่อคืนนี้พวกเราออกไปที่ทะเลแล้วพอดีแพยางหลุดออกไปในทะเลใหญ่นะครับ
ฮะแพยางหลุดออกไปหมายความว่าไงอ่ะ
แล้ว3คนนั้นเขาว่ายน้ำไปได้ผมก็เลยอาสาว่ายน้ำกลับมาตามเพราะว่าผมอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
งั้นพวกเราจะต้องรีบออกไปช่วยแล้วเบอร์ปุ๊กปิ๊กจอร์จพวกนายไปไหนกัน
พี่ฝนใจเย็นๆก่อนเราค่อยๆหาไปทีละนิดเดี๋ยวก็เจอ
ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า
ตรงแถวนี้แหละครับเมื่อคืนที่พวกผมหลุดออกมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมว่ายมาถึงตรงนี้นะครับ
โอ้นายว่ายน้ำเก่งมากเลย
บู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 นะ
ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนมาแถวนี้ แล้วนะครับ
มาช่วยแล้วพี่เอกกับพี่ฝนมาช่วยแล้ว
ฮะ นี่เบอร์ปุ๊กปิ๊กจอร์จพวกนายออกมาทำอะไรข้างนอกนี้น่ะ
คือว่า เรือมันลอยออกมาเองนะพวกเราไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องร้องเจ้าโบ
ดีใจจังเลยนะครับที่พี่ฝนกับพี่เอกออกมาตามหาว่าเราจนเจอ
ขอโทษด้วยนะเอาระวัง
ฉันน่ะตกใจหมดเลยนึกว่าพวกนายจะออกไปนอกทะเลแล้วก็ไปติดเกาะที่ไหนแล้วซะอีกนึงน่ะ
บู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 
งั้นเอาจากนี้เดี๋ยวพวกเราจะต้องพาพวกนายกลับไปดีนะมีเพื่อนจอร์จมาบอกกับฉันว่าพวกนายเนี่ยออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกน่ะ
ระวังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วขอบใจมากเลยนะเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนคราวหลังเราไม่ออกมากันดีกว่านะ
ได้เลยครับ